เปิดเทอมแล้วจ้า
เย
เย้้ ลินดาดาหลักพันค่ะรายงานตัวค่ะ
เย
เย้
้
ลินดาดาหลักพันค่ะ
เย้ เปิดเทอมยังคะ
เปิดเทอมแล้ว
เย้
ชื่อลินดาดาหลักพันค่ะ
เย้
รถไฟ
ว้าวดินใส่ถูกข้างหรือเปล่ารองเท้าใหม่ครับ นี่คือรองเท้าใหม่ของเด็กเปิดเทอมนะ นั่งให้เรียบร้อยสิลิลดา เออ นั่งให้เรียบร้อย เออ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากแต่งตัว
ชอบจัง
ชอบไหมลูกชอบไหม
ชอบสิ
ว้าวอินทัศน์มาส่งพี่ไปโรงเรียนเหรอเนี่ย เปิดเทอมวันแรกนะครับ ของน้องไอรินนะครับ
เอาอยากไปหาคุณเมย์อ่ะ
ไปหาคุณเมย์
ไม่ชอบไปหาคุณแม่อ่ะ
อ๋อเหรอแล้วแล้วครูเมย์ไปไหนอะลูก
คุณเมย์ไปต่างจังหวัดแน่อะ
เหรอแล้วแล้วครูแม่มอะ
คุณแหม่มคุณแหม่มอยู่บ้านกับผู้ชายอ่ะ
ฮะ
คุณแหม่มอยู่บ้านกับคุณลิงอ่ะ
อืม
บ้าน
แล้ววันนี้วันนี้หนูอยู่ชั้นไหนอะแล้วอนุอนุบาลสองแล้วเหรอ
อนุบาลสองสิ
จำไว้นะหนูอยู่อนุบาลสองทับสองโอเค
เรียกดูกับคุณเมย์หนูไม่เอาคุณแม่อะไม่เอาคุณเมย์
โอ้งั้นจะมีอะไรฝากถึงครูเมย์ไหมอะถ้าครูเมย์ได้ยินนะบอกว่าคิดถึงไหม
ไอ้นี่อยากสวยอ่ะ
โอ้อยากสวยด้วย อือหือ โอเค วันนี้ก็เปิดเทอมวันแรกใช่ไหมรายงานตัวที่หนูชื่ออะไร
เฮ้ยพ่อไม่มีรองเท้าใหม่
เหรอ
อันนี้ไม่อยากเท่สวยอ่ะ
เหรอ
ไม่มีซุปเปอร์
ตอนนี้เรารอคุณแม่อยู่ นี่น้องชายก็มารอส่ง รอส่งพี่สาวไปโรงเรียน อินทัศน์ครับ อินทัศน์มาส่งพี่สาวไปโรงเรียนเหรอเร็วไปด้วยกันเปล่าไปด้วยกันเปล่า
อยากไป
โอ้น้องไอรินทัดทัดเดี๋ยวรอก่อนทัดทัดทัดลงมาแล้ว
พ่อ จะ
ทัดยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลย เดี๋ยว
พ่อจะอ๋อไม่นะสาย
ยังยังเดี๋ยวรอรอคุณแม่ก่อนรอคุณแม่ก่อน เออ คุณแม่ยังไม่ลงมาเลยเนี่ยไอรินระวังรถด้วยนะคะ
อะไรอ่ะ
ฮะว้าว เด็กนักเรียนพร้อมจะไปโรงเรียนแล้วอ้าวนี่หนูชื่ออะไรรายงานตัวยังเนี่ย
ชื่อลิตาดาหลักพันเลยอ่ะ
โอ้โอเคลิลดาหลักพัน
ไอ้นี่มีหลุมตก
เหรอ
มีทรายด้วย
อือหือ
พ่อจ๋าอันตัวอะไรอ่ะ
ไหนอะเฮ้ยมันคือตัวอะไรไม่ใช่ตัวอะไร มันเป็นพื้นพื้นปูนธรรมดา
พื้นลาย
<laughs> พื้นปูนไงลูก
พื้นแพ็คสิ
จ้ะลุกขึ้นเร็วโปแล้วโปแล้วลุกขึ้นอ่าใช่ใช่ใช่
แพ็ค แพ็คอยู่ที่นั่นเหรอ
จ้ะคุณแม่ล่ะ คุณแม่ไม่มาสักทีเลย เดี๋ยววันนี้ไปประชุมผู้ปกครอง ประชุมผู้ปกครองนะครับ วันนี้ส่งคุณแม่ไป
แม่ไปเหรอ
ใช่คุณแม่ไปกับไอรินไงปะไปดูคุณแม่สิ
แม่
ประชุมผู้ปกครองนะครับ น้องอนุบาลสองทับสองครับ เด็กหญิงลินลดาหลักพันธ์อันนี้ก็ต่อแถวรอรับเอี่ยมน้องอนุบาลสองนะครับ น้องไอรินนะครับ ตอนนี้ โอ้ลินลดาหลักพันไปรายงานตัวครับผม ไอรินได้เอี้ยมใหม่แล้ว หนูได้เอี้ยมใหม่แล้วลูก ได้เอี้ยมใหม่แล้ว ไปครับเข้าห้องประชุมครับผม จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งเลยครับ เด็กๆ คุณแม่คุณลูก ว้าว เอี้ยมใหม่ อันนี้เอี้ยมชั้นอนุบาลสองใช่ไหมเนี่ย สวยจังเลยอะ่ะ <laughs> ตอนนี้น้องไอรินก็ออกจากห้องประชุมนะครับมาให้คุณแม่ฟังประชุมไปนะครับ น้องไอรินออกมายืดเส้นยืดสายที่สนามเด็กเล่นครับทุกคน โอ้สนุกจังเลย ว้าว สนุกไหม ระวังตัวด้วยนะลูกระวังตัวด้วย เดี๋ยวตกตุ๊บนั่งให้เรียบร้อยด้วย นั่งให้เรียบร้อยด้วย เออ นั่งให้เรียบร้อย โอ้โห กระโดด ไปแล้วครับ ตอนนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของน้องไอรินครับ ไม่มีอะไรมากมายทำความรู้จักกับโรงเรียนหลังที่จากหยุดมายาวๆสองเดือนกว่า ให้เด็กทำความคุ้นเคยกับโรงเรียนนะครับ จะได้รักโรงเรียน <laughs> โอ้สนุกใหญ่เลยเหรอ สนุกเหรอ ระวังหล่นนะลูก โอ้โห สนุกสนานใหญ่เลย เดี๋ยวให้น้องไอรินเล่นไปก่อนนะครับ ทุกคนยังไงคลิปนี้ก็ต้องฝากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องไอริน&อินทัชด้วยนะครับ สวัสดีครับ